สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel ค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมารีวิวรวมโมเมนต์ของ Kunten ก็คือพี่คุณกับพี่เตนนั่นเองนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นคู่ Tom and Jerry ของ WayV หรือว่าป๊าป๊ามาม่าของ WayV นั่นเองนะคะถ้า เราก็อยากจะรู้ว่าทำไมถึงได้ฉายาว่า Tom and Jerry แห่ง WayV และ ป๊าป๊าป๊ามาม่าของ WayV ใครที่รู้สองคำนี้นะคะก็ช่วยคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูรวมโมเมนต์ของ kunten ว่าจะ ฮาจะหวานขนาดไหนก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่องนี้นะช่องนี้นะทุกคนแล้ว request มันมาก็ได้นะคะ ทุกคนว่าอยากให้เราทำคลิปแบบไหน อยากให้เรารีวิวคู่ ship ไหน รีวิวนิยายไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ด้วยนะ กดแชร์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กด subscribe ยิ่งดีเลยเธอ คลิปเราจะไม่ให้ ผิดหวังแน่นอนถ้าใครกด sub ใครมาดูแล้วก็คือไม่ผิดหวังแน่นอน มาค่ะทุกคนเราจะมาดู รวมโมเมนต์ของพี่คุณพี่เต็นซึ่งพี่คุณพี่เต็นเนี่ยก็คือเขาน่าจะสนิทกันตั้งแต่เป็น เอ่อเป็นเด็กฝึกกันก็ได้ แล้วก็เป็น เอส เอ็ม Rookie ทั้งคู่เพราะว่าความที่เกิดหนึ่งเก้าเก้าหกทั้งคู่เนาะพี่คุณเกิดเกิดวันที่หนึ่งมกราคือวันปีใหม่เลยคือแบบ Happy New Year ปุ๊บ Happy Birthday พี่คุณเลย ส่วนพี่เซนก็น่าค่ะตามที่เห็นก็คือน่าจะเป็นแก๊งเก้าหกที่แบบว่า เขาเขาเขาจะเรียกได้ว่า Tom and Jerry ก็ว่าได้เนาะทุกคนน่าจะเอ็นสนิทกันตั้งแต่แบบน่าจะน่าจะสนิทกันแต่ เอส เอ็ม Rookie ตั้งแต่ฝึกเนาะแล้วทีนี้พี่คุณเขาจะมาเข้ามาใน เอ็น ซี ที คือ สองพันสิบแปด เนาะแล้วคือเขามาร้องเพลง Without You โดยเปิดเวอร์ชันจีน พี่เต้นเนี่ยก็คือตั้งแต่ซีรีส์สองพันสิบหก เนาะแล้วก็สองพันสิบเจ็ดคือมีปัญหาเรื่องด้านหัวเข่าเนาะอืมสองพันสิบแปดก็คือมา Baby Don't Stop และพอมาถึง WayV บอกเลยว่าทุกคนบอกว่าคู่ป้าม้าของ WayV บางบางคนก็บอกว่า Tom and Jerry เพราะว่า เจอกันทีไรอยู่ย้ายคู่กัน เพราะกัดกันแบบว่าสุดๆ คือแล้วว่ามีเรื่องให้แบบว่าต่อยแบบ จะเรียกต่อยไม่ได้แล้วเรียกว่ากัดกันได้ตลอดนะคะ ก็คือเป็นคู่แบบสร้างสีสันเนาะทุกคนเรามาดูโมเมนต์กันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มาจาก Pinterest ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนอันนี้จากอันแรก อันนี้ไม่แน่ใจมาจากในในไลฟ์ไหนเนาะทุกคน อ่าถ้าใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ซึ่งเรามองว่าเออพี่คุณก็แบบว่าอืมความที่โตก่อนของพี่เต็นเนาะก็เลยแบบว่าเอ็นดูนิดนึงอะไรอย่างงี้ เรามาดูข้างในข้างล่าง อันนี้ก็คือแบบน่าจะไลฟ์สดเนาะนี่ก็คือนาสองพันสิบแปด เนาะอันนี้ก็คือตอนไปวาไรตี้จีนเนาะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะบอกว่าเราเห็นทุกโมเมนต์ต่างๆ เราดูคลิปต่างๆที่พี่คุณ กับพี่เต้นอยู่ด้วยกันนะ ซึ่งจะบอกเลยว่าถ้า มีนวมสักสักคู่มีนวมทั้งคู่นะเราว่าแบบว่าจะได้ดูเนี่ย มวยคู่นี้แน่ๆนะคะถ้าไม่จัดก็ตรงเอ่อตรง อ่า เอส เอ็ม หรือว่าก็ตรงแบบห้องฝึกเนาะถ้ามีนวมก็คือใช่เลยนะคะ ต่อมาอันนี้คือน่าจะเป็นสองพันสิบแปดได้เนาะทุกคนคือแบบ ตอนแรกตอนที่เราเข้าร่วมมาใหม่ๆชื่อเขาว่าคุณ ก็คือเฮ้ย เขาเป็นคนประเทศอะไรเราก็นึกในใจว่าอาจจะเป็นประเทศ เกาหลีหรือเปล่าอาจจะมีมีพี่ใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสรุปเป็นคนจีนก็แบบ เออเนาะไอความที่เรายังไม่ได้ดูหน้าอะไรของเขาเลยเนาะเออ ก็ดูสิ สุด นี่คือ อ่าน่าจะเป็นปีสองพันสิบเก้าได้เนอะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกเราด้วยนะคะทุกคนนี่ก็ ก็สุดๆในสุดนะอันนี้ก็คือ อันนี้ปะ เอ่อ comeback อ่า Turn Back Time ที่พี่เจนทำทรงนี้ เนาะเราไม่รู้พี่คุณ เอ๊ะใช่หรือเปล่าถ้าใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์กันบอกได้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นวาไรตี้ที่แบบว่าเราเห็นอยู่ช็อตช็อตหนึ่งทุกคน เอ่อ พี่เต้น เหมือนเปิด กระป๋องเนาะแล้วก็ดื่มแล้วพี่คุณบอกว่าอ้าวนึกว่าเปิดให้ฉันก็เลยแบบว่า จะลงทำร้ายทำร้ายแบบทุบตีพี่คุณพี่เต้นไม่ได้เนาะก็แบบว่าแค่ปาถุงมือก็พอก็แบบว่าเจ็บใจไม่ได้กินน้ำที่พี่คุณเปิดไอ้พี่เต้นเปิดเนาะ ถามว่าคุณนี่ก็คือกัดกันขนาดไหนใครที่เป็น shipper คุณเต็นคุณก็น่าจะเล่าได้ว่า สองคนเนี้ยตีกันขนาดไหนเจอแบบว่า อย่าให้สองคนนี้อยู่ใกล้กันไม่งั้นตีกันตายหรือไม่ก็ขนาดไม่ได้อยู่ใกล้กันก็สามารถตีกันได้สุดยอดปะก็คือแล้วอีกอย่างคือเป็นปามาของแก๊งเววีก็น่าจะเป็นจริงนะทุกคนก็สามารถแบบว่า เออสมมุติว่าเสี่ยวจิ้นล้อล้อล้อพี่คุณยังไงอ่ะพี่เต็งอาจจะห้ามอะไรอย่างงี้ดูความน่ารักของพี่เต็งก่อนนะจ๊ะต่อมาก็นี่ นี่คือแก๊งเก้าหกลายอาจจะมีพี่คุณเป็นแบบว่า ก่อนเนาะพี่คุณพี่โดยองแล้วก็พี่เต็น เนาะซึ่งแก๊งเก้าหกลายคือมันห่างกันไม่แค่แบบไม่กี่วันเองนะอ่ะพอมาแบบพี่คุณเสร็จปุ๊บมาพี่โดยองต่อพี่โดยองเสร็จก็พี่เต็นต่อคือซึ่งพี่โดยองพี่เต็นอ่ะคือเกิดปีเดียวกันแต่ว่าห่างกันแค่ไม่กี่วันเองเนาะแก๊งเก้าหกลายคือแบบว่าฉันเห็นในไลน์ครั้งแรกที่เขาคุยกันในสองพันสิบแปดเนาะคือแบบว่าอืมสงสารพี่คุณตอนนั้นอะคือแบบอะไรมาอยู่ทำไมตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยู่ตรงกลางด้วยประเด็น สองพันยี่สิบ เอามาทำไมก่อนพี่พี่คุณทำหน้า เออแล้วคือในใจอะถ้าเราถ้าข้างในใจเขาพูดอะเอามาทำอะไรที่นี่เอาฉันมาทำอะไรที่นี่จ้าอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าตอนนี้ความหวังของเรา ให้ เอ ซี ที ครบยี่สิบสามคนความหวังเราก็ยังสูงอยู่นะทุกคน คือเอาไงก็ได้ว่า พี่คุณอยู่นี่ ก็เอาพี่เต้น เอาพี่วินวิน เอาลูคัสกลับมา ครบยี่สิบสามคนอย่าเพิ่ม ขอร้องไม่ต้องเพิ่ม พอแล้วนะยี่สิบสามคนยังจะกระจายใจดูแลกันไม่ได้เลย จะเพิ่มอีกก็ไม่ไหวเหมือนกันนะอืม แล้วดูโมเมนต์ต่างๆคือแบบ ก็สุดนะ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่พี่คุณพูด แล้วพี่เต้นพูดภาษาใส่อะไรให้พี่คุณไม่รู้ เดี๋ยวขอดู อ๋อไม่มีเสียง Soy milk I want some soy milk so can you go out to eat buy me some เหมือนจะใช้พี่คุณไปซื้อนมถั่วเหลืองให้หน่อย ถามว่าพี่คุณไปไหม ไป จะสู้เขาไม่ได้หรอพี่คุณ ต่อมารูปนี้ ความสัมพันธ์ของเก้าหกลายก็คือ ดีนะ ดีนะทุกคนดี คือ ความหวังของเราตอนเนี้ย คืออาจถึงจะเป็นดีเราก็หวังอยู่ว่า แก๊งเก้าหกลายมาไลฟ์กันต่อ แล้วไลฟ์กันแบบว่า พูดถึงแบบว่าตอนสมัยเป็นหน่วยฝึกตอนเป็น ค่ะอยู่ใน เอ็น ซี ที ยงมายี่สิบอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ความสัมพันธ์แก๊งเก้าหกลายว่าสมมติมาเจอกันในรอบๆแบบ ไม่กี่วันก็ไม่ไม่กี่เดือนอะไรเงี้ย จะป่วนกันขนาดไหนก็คิดสภาพอยู่นะทุกคน อันนี้ก็ตอนนั้นนี่ โอ้โห อ๋อรูปแมวรูปแมว ดีดีดีออนกับลูอีสอันนี้ก็เนี่ย นี่นี่ตอนไลฟ์ เชื่อไหมทุกคนเราเอารูป แมวพี่ติดสองคนสองคนไปให้เพื่อนดูใช่ปะเพื่อนบอกว่าเอออยากเลี้ยงพันธุ์นี้เราก็สวนไปว่าแมวที่บ้านเอาให้รอดชีวิตก่อนนะแต่เราเลี้ยงแมวอีกสองคนหัว อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ดูนี่ความสัมพันธ์พี่เต่งกับพี่คุณคือแบบสุดมากดูดีหู ถามว่าไลฟ์ล่าไลฟ์ล่าสุดที่พี่คุณกับพี่เต็นไลฟ์กันอะถามว่าพี่คุณน่าจะเป็นห่วงพี่เต็นสุดๆคือ ก็น่าจะรู้ประเทศจีนนะคือ หรือเซี่ยงไฮ้ก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจอยู่เซี่ยงไฮ้เนาะ กักตัวที่แบบว่า สั่งเดลิเวอรี่ไม่ได้ อาหารก็ไม่ได้ คือเขาพี่คุณเข้าใจเลยว่า คือเป็นห่วงพี่เต็นว่าก็ดูแบบว่าล่าสุดที่เห็นที่แบบพี่ พี่ในใจพี่คุณอะในใจนะถ้าในมุมมอง shipper อย่างเรา ในใจพี่คุณจะบอกว่ากลับมาเกาหลีเมื่อไหร่จะพาไปกินเนื้อย่างพาไปกินหม้อไฟพาไปกินชาบูพาไปกินสารพัดอ่ะคุณให้ให้พี่เต้นกลับมาแบบว่ามีแก้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเธอเธอต้องไปเดทกันแล้วล่ะเอ้ย ต้องไปกินข้าวด้วยกันแหมหลุดหน่อย ถ้าจะให้ดี เอาพี่โดยองไปด้วย แก๊งเก้าหกลายคือไปกินข้าวด้วยกันสามคนไปด้วยกันทั้งทั้งสามคนเลย ฉันว่าต้องมีสักเฟรม นะอ้าวหน้าจอดับ สักเฟรม แล้วอีกอย่าง ถ้าจะให้ดีจะพ่วงใครอีกคนไปไหมหรือไม่ต้องพ่วงก็ได้เนาะเออ เอาจองอูไปอีกคนก็ได้ เอาไว้พ่วงนี่ไงตำนานคุณจองหรือจองคุณเออเดี๋ยวมารีวิวจองคุณดีกว่าเนาะว่าสองคนนี้ความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาเป็น เอส เอ็ม ก่อนจะเข้า เอ็น ซี ที สองพันสิบแปด เขาก็คือสนิทกันมาก เขาก็แบบว่า อืม อยากรู้ว่าสมัยที่แบบว่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหวานหวานอะไรเงี้ย แล้วสองพันยี่สิบแบบ เขาเต้นตัวติดกันเหมือนเดิมนะแบบว่าเรียกนู่นนี่นั่นเอออยากรู้ความสัมพันธ์ใครที่เป็นเอ่อ shipper จองคุณหรือคุณจองอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์คลิปนี้ได้เหมือนกันเนาะทุกคน ก็จบการรีวิวของคุณเต็นไปที่เท่านี้นะคะ ส่วนนิยายฟิกของคุณเต็นน่ะ เราก็พยายามหาแล้วจริงๆค่ะทุกคน เราก็เจอก็สามสี่ห้าเรื่องเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เนาะคุณเต็น นะคะวันนี้ก็ขอลาไปเกิด เอ้ยเราไปเกิดเลย <laughs> ขอลาไปก่อน อย่างก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเรานะ ย้ำอีกรอบ กดไลค์นะจ๊ะทุกคน กดแชร์นะจ๊ะทุกคน ให้ shipper ทุกคนมาอ่ะดูคลิปนี้ กด subscribe เพื่อจะได้ดูคลิปเราก่อนคนแรก อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ อยากให้ถึงยอด sub เนี่ยถึงหนึ่งร้อยคนก่อน ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยคือเอาให้ถึงหนึ่งร้อยคนก่อนมันคือดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ถ้ายอด sub นะคะ ทุกคนถึงหนึ่งร้อยคน เราจะทำคลิป อัลบั้มของ WayV นะคะ เอล วี ล่าสุดเลยแบบโหปีไหนรู้จำไม่ ปีสองพันยี่สิบได้เนาะเราจะ มาดูกันว่าถ้าใช้รูปพี่โดยอง ในการเรียกพี่เตนออกมาจะได้ผลไหม อ่าคลิปนี้สนใจนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ